สนิทชนนะครับทนายความนะครับ เราได้รับการขอความร่วมมือนะครับจากพนักงานสอบสวนแล้วก็จากเจ้าหน้าที่เพื่อให้การหาข้อเท็จจริงนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดต่อ คุณแตงโมนะครับเป็นไปโดยยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้กระทบตัวคดีด้วยผมขออนุญาตนำให้เฉพาะคุณโบเนี่ยตอบคำถามในส่วนที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิด ของสังคมนะครับโดยไม่ให้มันกระทบเนื้อคดีหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับคดีความไม่ได้ยุติโดยสื่อหรือเสียงตัดสินหรือเสียงพูดของประชาชนนะครับ คดีความยุติที่ศาลนะครับดังนั้นขอให้ความจริง ที่เกิดขึ้นวันนี้ซึ่งวันนี้คุณโบได้ทำหน้าที่พลเมืองดีตรงนี้ไปแล้วนะครับ คำถามแรกนะครับที่ทำให้โบถึงเพิ่งมาให้การในวันนี้ครับ น่าจะเป็นเรื่องว่าทำไมถึงมาช้าทำไมเพิ่งมา
อ๋อ โอเค คือ โบได้รับข้อมูลตั้งแต่แรกถูกไหมคะโบเป็นคนแรกๆเลยที่กติกโทรหา เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ บางอย่างมันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะโบเลยรอให้เขาพูดให้จบ และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ ขออนุญาตบอกได้ไหม
ส่วนที่สองนะครับ
โอเค ขอเรื่องที่โบไปเกี่ยวข้องแล้วกันนะคะ เริ่มจากว่า น้องกติก ก็ โทรมาหาโบแล้วก็แจ้งว่า แตงโม ตกน้ำ ตอนนั้นโบก็ตกใจมากๆบอกตามตรงว่า ทำอะไรไม่ถูก ก็วางไปก่อนก็ถามข้อมูลบางอย่างว่ามีอะไรเกิดขึ้นยังไง
ข้อเท็จจริงของคำที่บิดเบือนเนี่ย คุณโบได้บอกกับที่ตำรวจไหมว่าเขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้างไหมครับปกติว่าทำไมต้อง บิดเบือนข้อมูลนี้กับ
ไม่ได้บอก คือโบก็พูดในส่วนของโบส่วนเขาจะพูดอะไร นั่นคือส่วนของเขา
ก็แสดงว่าข้อมูลที่เขาพูดไม่ตรงเนี่ย
ค่ะ
หรือบิดเบือนก็แล้วกัน ทำไมไม่บอกตำรวจว่าเขาได้บอกไหมได้ถามเขาไหมว่าทำไมต้องบิดเบือนข้อเท็จจริง
หมายถึงโบได้คุยกับเขาไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ